เดินทางมาถึงสนามที่ 8 แล้วครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP ปี 2023 ซึ่งในสนามนี้ก็มาสานต่อความมันกันที่สนามเอเซนประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นอีกหนึ่งสนามครับของการแข่งขัน MotoGP ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างช้านาน และอีกหนึ่งสิ่งที่เราให้ความสนใจครับ นั่นก็คือผลงานของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทรา ที่ช่วงนี้เรียกได้เลยว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยก็ว่าได้ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับสนามเอเซนและส่องผลงานเมื่อปีที่แล้วของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทรากันครับ สวัสดีครับอยู่กับผม94 Gaming สนาม TT Circuit เอเซนก่อสร้างขึ้นในปี 1925 เพื่อใช้ในการแข่งขัน Dutch TT การแข่งขันในระดับประเทศเป็นครั้งแรก ก่อนจะปิดทำการปรับปรุงครั้งใหญ่ในปี 1949 ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานถึง 3 ปี จนแล้วเสร็จในปี 1952 และใช้ต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสนามการแข่งขัน MotoGP ตั้งแต่ปี 1958 ยุคที่ยังใช้ชื่อการแข่งขันว่า Grand Prix Motorcycle Racing ซึ่งถือว่าสนามแห่งนี้เป็นเพียงสนามเดียวที่ยังหลงเหลือจากยุคเริ่มต้นของการแข่งขันครับ นอกเหนือจากการแข่งขัน MotoGP แล้ว สนามนี้ยังถูกบรรจุเป็นหนึ่งในสนามการแข่งขันในรายการ WSBK มาอย่างยาวนาน รวมไปถึงรายการต่างๆ อย่าง Dutch TT Super League Formula และ British Superbike Championship อีกด้วย รูปแบบของสนาม TT Circuit Essen ครับ จะมีความยาว 1 รอบสนามอยู่ที่ 4.5 กิโลเมตร มีจำนวนโค้งทั้งสิ้น 18 โค้ง แบ่งออกเป็นโค้งซ้าย 6 โค้ง และโค้งขวา 12 โค้ง ทางตรงยาวที่สุด 487 เมตร ตัวแทร็กมีความกว้างเพียง 14 เมตรเท่านั้นครับ ถึงสนามแห่งนี้จะมีโค้งที่มากถึง 18 โค้ง แต่บรรดานักแข่งก็ซัดกันอย่างเต็มที่ไม่ได้เกรงกลัวต่อจำนวนโค้งที่มีมากมายเลยครับ โดยความเร็วเฉลี่ยของการแข่งขันจากปีที่ผ่านมานั้น ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วเฉลี่ยที่สูงในอันดับต้นๆของการแข่งขันเลยทีเดียวครับ โดยนักแข่งที่สามารถคว้าแชมป์ได้มากที่สุดที่สนามแห่งนี้ ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือพ่อหมอ The Doctor วาเลนติโน รอสซี่ ที่สามารถชนะได้มากถึง 8 ครั้ง อันดับที่ 2 เป็นตำนาน MotoGP อีกหนึ่งคนครับ นั่นก็คือเกียโคโม อากอสตินีที่สามารถชนะได้ถึง 6 ครั้ง และอันดับที่ 3 นั่นก็คือลุงมิกดูฮานครับ หรือไมเคิลดูฮาน ที่สามารถชนะที่สนามแห่งนี้ไปได้ 5 ครั้ง ส่วนผู้ชนะเมื่อปีที่ผ่านมาครับ เป็นทางด้านของฟาเชสโกบัญญายาในอันดับที่ 1 ครับ มาโคเบซิกกี้ในอันดับที่ 2 และมาวริกวิญญาเลสในอันดับที่ 3 ครับ เวลาต่อรอบที่เร็วที่สุดเป็นทางด้านของฟาเชสโกบัญญายาครับ ที่ทำเวลาอยู่ที่ 1 นาที 31.504 วินาที ความเร็วที่เร็วที่สุดของสนามอยู่ที่ 319.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นทางด้านของอังเดรีย เอโนเน่ที่สามารถทำได้เมื่อปี 2015 ครับ ในส่วนของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับซึ่งในสนามที่ผ่านมานี้สุดยอดจริงๆครับกับผลงานการจบการแข่งขันด้วยอันดับที่ 4 ที่สนามซัสเซนริงประเทศเยอรมัน ซึ่งสามารถปลดล็อกผลงานที่ดีที่สุดของปีนี้ และเข้าใกล้โพเดียมมากที่สุดเช่นกัน ถ้าเรามองย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมาครับผลงานของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราก็ถือว่าไม่ได้ดีมากมายเท่าไหร่ครับที่สนามแห่งนี้ โดยเจ้าก้องสามารถที่จะทำอันดับออกตัวอยู่ในอันดับที่ 16 และจบการแข่งขันไปด้วยอันดับที่ 13 เก็บคะแนนไป 3 คะแนนครับ ผิดกับ teammate อย่างไอโอกุระครับ ที่ผลงานที่สนามนี้ดีกว่าเจ้าก้องอย่างเห็นได้ชัด ที่สามารถจบการแข่งขันไปด้วยอันดับที่ 2 เลยล่ะครับ แต่ถ้าเรามองกลับมาที่ผลงานในปีนี้ของเจ้าก้องครับ ซึ่งถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ถึงแม้ว่าปีนี้จะยังไม่ได้ขึ้นโพเดียม หรือชนะการแข่งขัน แต่เจ้าก้องก็สามารถเก็บคะแนนมาได้ทุกสนาม และยังไม่ล้มในการแข่งขันเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ส่วนในสนามที่เจ้าก้องทำผลงานได้ไม่ดีในปีที่แล้วครับ มาปีนี้เจ้าก้องก็สามารถที่จะจบการแข่งขันด้วยผลงานที่ดีแทบจะทุกสนามเลย ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าที่สนามเอเซนครับเจ้าก้องก็สามารถจะทำผลงานได้ดีเช่นกันครับ เรามาดูลายสนามกันบ้างครับ ซึ่งหลังจากผ่านตรงหน้าพิษมาครับ เราจะมาเจอกับโค้งแรกที่เป็นโค้งขวา และจะเป็นทางตรงสั้นๆครับที่จะพาเราเข้าสู่โค้งขวาเล็กๆในโค้งที่ 2 ต่อมาด้วยโค้งขวาต่อเนื่องเป็นรูปตัวยูในโค้งที่ 3 และ 4 ครับ ก่อนจะมาเจอกับโค้งตัวยูซ้ายแคบๆในโค้งที่ 5 หลังจากออกจากโค้งที่ 5 มาครับก็จะเป็นทางตรงครับพาเราผ่านโค้งขวาเล็กๆในโค้งที่ 6 ก่อนจะเป็นโค้งซ้ายกว้างในโค้งที่ 7 ครับ และมาพับขวาอีกทีในโค้งที่ 8 ส่วนในโค้งที่ 9 ครับจะเป็นโค้งซ้ายเบรกหนักๆ ก่อนจะพาเราไปเจอกับโค้งขวาต่อเนื่องในโค้งที่ 10 และโค้งที่ 11 กันต่อครับ ต่อมามาถึงโค้งที่ 12 ครับจะเป็นโค้งขวาเล็กๆครับเช่นเดียวกับโค้งที่ 13 ส่วนโค้งที่ 14 และ 15 จะเป็นโค้งซ้ายเล็กๆเช่นกันครับ ในช่วงนี้ครับนักแข่งสามารถที่จะใช้ความเร็วได้มากพอสมควรเลยครับถึงแม้ว่าเราจะมองว่ามีโค้งอยู่มากในช่วงนี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโค้งเล็กๆที่สามารถขี่ผ่านไปได้เลยครับ หลังจากผ่านโค้งที่ 15 ออกมาก็จะเป็นทางตรงครับที่พาเราเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ของสนามเลยก็ว่าได้ครับสำหรับส่วนนี้ นั่นคือบริเวณชิคเคนสุดท้ายก่อนเข้าสู่เส้นชัยครับ ในโค้งที่ 16 17 และ 18 ซึ่งตรงนี้ครับถ้าหากนักแข่งเข้าผิดลาย หรือทำความเร็วผิดมาครับ ก็อาจที่จะหลุดออกนอกแทร็กลงบ่อกรวดที่อยู่ข้างๆได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสนามนี้ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเป็นสนามที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งสนามเลยครับในรายการ MotoGP มีโค้งให้เราได้ชมกันทุกรูปแบบ และมีประวัติศาสตร์การแข่งขันมาอย่างยาวนานครับ ซึ่ง MotoGP ที่สนามเอเซนครับจะทำการแข่งขันกันในวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 มิถุนายนนี้ ก่อนที่จะหยุดพักครึ่งฤดูกาลไป เพื่อนๆอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทรากันด้วยนะครับ สนามนี้อาจจะเป็นสนามแรกที่เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราสามารถเอาอันดับบนโพเดียมมาฝากแฟนๆชาวไทยที่นั่งลุ้นกันบนหน้าจอก็ได้ครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ถึงแม้ว่าหลังจากจบสนามนี้ MotoGP จะพักการแข่งขัน แต่ผมจะมีคอนเทนต์สนุกๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ